มท.จัดกิจกรรมเฉลิมฉลองธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 เมื่อเวลา 17 นาฬิกาวันที่ 10 กรกฎาคมที่บริเวณสวนมหาดไทยกระทรวงมหาดไทยนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย เป็นประธานในพิธีเฉลิมฉลองธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 โดยมีนายเกรียงกร ตินันท์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย คุณธนนนท์นิรามิตภริยารองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย ดร.วันดีกุญชรยาคงจุลเจริญ นายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย นายสมเจตนินประพันธ์ที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายสมชัยอัศวชัยโสพลที่ปรึกษารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทย นางสาวไตรศุลีไตรสรณกุล เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย นายชำนาญวิทย์เตรัตน์ รองปลัดกระทรวงมหาดไทย นายโชตินรินทร์เกิดสมรองปลัดกระทรวงมหาดไทย นายเชษฐาโมสิกรัตน์รองปลัดกระทรวงมหาดไทย นายราชันซุนหัวรองปลัดกระทรวงมหาดไทย นายพงษ์รัตน์ ภิรมย์รัตน์อธิบดีกรมโยธาธิการและผังเมือง นายพรพจน์เพ็ญพาสอธิบดีกรมที่ดิน นายอันสิทธิ์สัมพันธรัตน์อธิบดีกรมการปกครอง นายชัยวัฒน์ จุนธีรพงศ์อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย นายเอกวิทย์มีเพียรรองอธิบดีกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่น นายวิทูลนวลนุกูล รองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนผู้ตรวจราชการกระทรวงมหาดไทยที่ปรึกษาด้านกฎหมายกระทรวงมหาดไทย หัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจในสังกัด พร้อมด้วยนางปวีริสาเกิดสม นางจินนารัตน์สัมพันธรัตน์ นางกัญญาจุนธีรพงศ์อุปนายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย หัวหน้าหน่วยงานข้าราชการพนักงานเจ้าหน้าที่กระทรวงมหาดไทยภาคีเครือข่ายและประชาชนจิตอาสาเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมาก โอกาสนี้นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนำผู้เข้าร่วมพิธีถวายความเคารพแล้วถวายธูปเทียนแพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รับฟังการกล่าวรายงานการจัดกิจกรรมเฉลิมฉลองธงตราสัญลักษณ์ จากนั้นนำผู้เข้าร่วมพิธีกล่าวถวายพระพรชัยมงคล และผู้เข้าร่วมพิธีร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีจอมราชา นำคณะผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยชมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติพร้อมรับชมภาพยนตร์และการแสดงเฉลิมพระเกียรติและรับฟังการบรรยายในหัวข้อพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่ 10นายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าตนพร้อมด้วยผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยสมาคมแม่บ้านมหาดไทยหน่วยงานรัฐวิสาหกิจ และบุคลากรต่างมีความปลาบปลื้มปีติเป็นล้นพ้นที่ได้มาร่วมกันแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบวันที่ 28 กรกฎาคม 2567 ซึ่งที่ผ่านมาทุกจังหวัดทั้ง 76 จังหวัดได้จัดกิจกรรมเดินวิ่งปั่นธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติเพื่อแสดงความจงรักภักดี และแสดงพลังความสามัคคีโดยพร้อมเพรียงกันทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชนได้มีส่วนร่วมในการแสดงออกซึ่งความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้ เมื่อช่วงเช้ากระทรวงมหาดไทยได้จัดพิธีรับมอบธงตราสัญลักษณ์จากผู้ว่าราชการจังหวัด 10 จังหวัด ซึ่งเป็นตัวแทนของทั้ง 10 สายมาร่วมกิจกรรมส่งมอบธงตราสัญลักษณ์จำนวน 720 คันธง ซึ่งในเย็นวันนี้กระทรวงมหาดไทยได้จัดกิจกรรมเฉลิมฉลองธงตราสัญลักษณ์เพื่อให้ผู้บริหารบุคลากรในสังกัด และประชาชนได้มีส่วนร่วมในการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวผู้ทรงเป็นศูนย์รวมดวงใจของอาณาประชาราษฎร์นายอนุทินกล่าว